หนูชื่อทานนะคะ ปณิธานทองดอนอ่ำเป็นเจ้าของฟาร์มสวนเพลินจิตริมธารค่ะเราชอบเกษตรมันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วก็มีโอกาสได้ไปวิทยาลัยเกษตรแล้วก็ไปสืบถาม ถ้าเราเรียนจบปวช ปวส ที่นี่แล้วเราสามารถได้โควต้าไปเรียนมหาลัยแม่โจ้ได้ค่ะเราเริ่มมาลงที่เนี่ยทีละเล็กทีละน้อยตั้งแต่ปี 58 ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เป็นแปลงไม้ประดับไม้ขุดล้อมไม้ไทยไม้หอมเราขุดล้อมแล้วเราเอาไปจัดสวนจากวิชาชีพที่เราจบมาตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจนะคะว่าผักอินทรีย์นี่มันเป็นยังไงแค่เราไม่ใช้สารเคมีนี่ก็เป็นผักอินทรีย์ละมั้งอะไรเงี้ยค่ะเราก็เข้าร่วมอบรมตามสถานที่ต่างๆเราถึงเข้าใจว่าผักอินทรีย์เนี่ยมันเป็นยังไง ของเราขอรับรองมาตรฐาน Organic Thailand แล้วก็ของ SDGs PGS สมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเชียงใหม่ค่ะคือการรับรองแบบมีส่วนร่วมของเรานี่จะมีการสมัครเป็นผู้ตรวจแปลงด้วยค่ะจะมีคุณสมบัติในการผ่านอบรมต้องอบรม3วันค่ะแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในการทำเกษตรอินทรีย์เริ่มต้นที่มาเจอกับคุณพอเนี่ยคือมาจากแม่ครูเลยค่ะเพราะว่าแม่ครูเริ่มไม่ไหวแล้วแม่ครูเริ่มอายุเยอะพื้นที่ตรงนี้อยากให้ใครมาสานต่อจนวันหนึ่งคุณพอขับรถไปแล้วบอกว่าได้มีการพูดคุยถามเจตนารมณ์ของคุณพอว่ามาทำที่เนี่ยต้องการอะไรแล้วคุณพอก็ได้บอกเขาอยากจะสร้างแหล่งอาหารที่สะอาดที่ปลอดภัยอยากจะให้คนที่มา Impact อะค่ะได้รับอาหารเป็นอาหารที่มีคุณภาพก็เป็นความคิดที่ดีเราก็เริ่มมีความศรัทธาก็รู้สึกมีความภูมิใจแทนเกษตรกรรู้สึกดีใจแทนเกษตรกรที่เกษตรกรมีคนมาช่วยในเรื่องการตลาดเป็นตลาดที่สามารถกระจายให้คนเมืองได้บริโภคของดี สามารถเข้าถึงเกษตรกรได้เลยอะปกติแล้วเขาจะไม่ให้เครดิตเกษตรกรค่ะแต่ทาง Impact ให้เครดิตเกษตรกรนี่รู้สึกแบบดีใจภูมิใจมากเลยค่ะ